PSI สารดีร่วมกับบริษัททีวีบูรพาเสนอช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และแรงบันดาลใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลามาติดตามรายการคนค้นคนนะครับทุกวันอังคารหกโมงเย็นแบบนี้นะครับรับชมกันได้ทางช่อง PSI สาระดีหมายเลข เก้าสิบเก้า นะครับนอกจากนี้นะครับยังติดตามความเคลื่อนไหวรายการต่างๆของทางทีวีบูรพาได้ทางเว็บไซต์ ทีวีบูรพา ดอท คอม นะครับในส่วนของรายการคนค้นคนนั้นก็คลิกเข้าไปที่แฟนเพจคนค้นคนนะครับไปติดตามชมว่าตอนนี้ทางรายการหรือว่าทีมงานนั้นกำลังถ่ายทำคนต้นเรื่องคนไหนนะครับรวมถึงมีโครงการดีๆอะไรบ้างหรือเปล่านะครับก็อย่าลืมไปติดตามชมกันได้นะครับ คนค้นคนวันนี้นะครับเรามีซีรีส์พิเศษมานำเสนอนะครับผมภูมิใจนำเสนอมากครับกับซีรีส์พิเศษชุดนี้เป็นเรื่องราวของนักมวยฝีมือดีแปดคนสุดท้ายนะครับที่ผ่านเข้ารอบในการแข่งขันมวยรอบปูนเสือประจำปีนี้นะครับเรื่องราวบนสังเวียนชีวิตและสังเวียนผ้าใบนะครับที่ต้องมีความสมหวังความผิดหวังนะครับการฝึกซ้อมที่เข้มข้นการเสียสละหรือแม้กระทั่งอุปสรรคต่างๆนะครับซึ่งวันนี้จะเป็นปฐมบทแรกเริ่มของซีรีส์ชุดนี้นะครับซีรีส์ชุดนี้จะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามชมได้ในคนค้นคนบัลลังก์ฝันคนพลังจิตครับ